เพิ่งกลับมาจากปล่อยปลาหน้าเขียงนะคะ ตอนแรกว่าจะหยิบไพ่มาแล้วก็เปิดเองว่าเฮ้ยหลังจากที่เราไปทำบุญวันนี้นะคะ วันนี้ใส่บาตรพระสงฆ์เก้ารูปที่วัดป่าสุขใจนะคะ แล้วก็นั่งสมาธิฟังธรรม แล้วก็กลับมาสวดมนต์นะคะ แล้วก็เนี่ยบุญเมื่อกี้ก็คือไปปล่อยปลาหน้าเขียงนะคะ มีกบมีปลาไหลแล้วก็มีปลาช่อนเหมามานะคะ เหมาจากหน้าเขียงมาก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับทุกท่านทุกคนที่ร่วมบุญมานะคะ มหากุศลครั้งนี้เนาะนะคะ การให้ทานนะคะ การให้ชีวิตนะ ทุกคนร่วมมาขอให้ได้ย้อนกลับคืนไปเท่าทวีคูณนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ มีเงินเหลือเฟือนะคะ ในการใช้จ่ายในการทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลเนาะ แล้วเราจะมาเปิดกันนะคะ ตอนแรกมีว่าจะมีจะเปิดเองแหละ แต่ไหนๆก็ทุกคนได้ร่วมบุญกันมาแล้ว และคนที่มาเจอคลิปนี้ถือว่ามีบุญสัมพันธ์ร่วมกันก็ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันได้นะคะ มาดูกันว่าหลังจากที่เราได้สร้างบุญวันพระกันวันนี้แล้วนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดา แม้กระทั่งเจ้ากรรมนายเวรเขาอยากสื่อสารอะไร ท่านอยากสื่อสารอะไรนะคะ ผ่านไพ่สำรับนี้เนาะนะคะ ตั้งจิตให้นิ่งนะ มีขออนุญาตเทวดาประจำตัว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์และเจ้ากรรมนายเวรของคุณในการเปิดไพ่ครั้งนี้ ถือว่าเรามีบุญร่วมกันนะคะ มีจะหยิบไพ่มาห้าใบนะแล้วก็ทุกคนตั้งจิตให้นิ่ง ถือว่านี่คือพลังงานของคุณนะคะ ถ้าใช่ก็อยู่ฟัง ถ้าไม่ใช่ก็เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ มาดูกันนะอ่ะ ใบแรกค่ะ โอ้ ขอดู ขอดู อะไรที่มันฉุดคุณอยู่ ไพ่ฉุดขึ้นมานะคะ ไพ่ ไพ่ใบแรก ไพ่ฉุดขึ้นมานะ อะไรที่ฉุดคุณอยู่ตอนนี้นะ มีบอกเลยว่ามันกำลังจะดีขึ้น แน่นอน แน่นอนนะคะนี่เห็นไหมบางคนอาจจะรู้สึกว่าตอนนี้ชีวิตยังไปไม่ถึงไหนนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของ งานก็ดี เงินก็ดีนะคะ เรื่องภาระหนี้สิน หรือในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ดีนะคะ มีบางอย่างที่ฉุดอยู่ บางอย่างที่ยังไม่ไปไหน ยังไม่โอเคนะคะ บอกเลยว่าหลังจากนี้ค่ะ การงานเด่น คุณจะเด่น เด่นกว่าคนอื่นแน่นอน ระวังไว้ด้วยนะคะ เด่นของเราในที่นี้นะคะ อาจจะสร้างความไม่พอใจให้คนรอบข้างก็ได้นะคะ แต่งานของคุณหลังจากนี้จะเด่นนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดานะคะ เมตตารู้เห็นเป็นใจแล้วนะคะ นี่เห็นไหม อะไรที่ทำอยู่มันจะส่งผลแล้วนะ ไพ่ใบที่สามขึ้นมาไพ่ดูแลนะคะ ไพ่ใบนี้บอกเลยว่าอะไรที่มันฉุดคุณอยู่หลังจากนี้ค่ะ มันจะเป็นการเริ่มต้นใหม่แล้วนะนะคะ มันจะมีสิ่งดีๆขึ้นเข้ามานะ บางคนอาจอยากจะเริ่มธุรกิจนะคะ อย่างบางคนอาจจะเริ่มงานใหม่ บางคนอาจจะเริ่มอยากทำอะไรใหม่ๆ คุณจะได้ทำ คุณจะมีการเริ่มต้นใหม่ แล้วไพ่ใบนี้ขึ้นมาบ่งบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้หลักผู้ใหญ่เทพเทวดาปกปักรักษาดูแลคุ้มครองช่วยเหลือเกื้อกูลอยู่นะคะไพ่ของการดูแลขึ้นมานะคะท่านช่วยเหลือเราอยู่นะไพ่ใบที่สามค่ะศาลหลักเมืองมีใครไปบ้านศาลหลักเมืองหรือยังนะคะมีเองก็ไปมาแล้วแต่ไปของอ่าจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะขึ้นซึ่งอยู่ใกล้ๆเนาะปลายปีปลายปีที่แล้วก็ไปของกรุงเทพนะคะกรุงเทพปีที่แล้วไปหลายหลายรอบมากปีนี้ก็ก็จะไปอยู่นะคะแต่ว่านี่ศาลหลักเมืองขึ้นมาแสดงว่าคนที่มาเจอคลิปนี้อาจจะได้ไปศาลหลักเมืองนะคะหรือไปมาแล้วแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดานะคะ พระภูมิเจ้าที่นะคะ ท่านเมตตาคุณแล้วถ้าเห็นคลิปนี้แล้วใครที่ไปแล้วนะคะถือว่าท่านได้รับรู้รับทราบแต่ถ้าใครที่ยังไม่ได้ไปนะคะถ้ามีโอกาสไปเด้อนะคะไปหน่อยนะคะไปขอพรในเรื่องของการงานขอความมั่นคงนะคะการเงินความรักนะคะขอความมั่นคงในชีวิตเนาะนะคะเหมือนเราไปขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางในการทำงานนะใครที่อยู่จังหวัดไหนก็ไปที่จังหวัดนั้นนะคะยิ่งถ้าใครได้ไปของกรุงเทพยิ่งดีเนาะเพราะว่าเป็นจุดศูนย์กลางเนาะเป็นจุดศูนย์กลางของประเทศเรานะคะนี่ก็คือศาลหลักเมืองเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองดูแลนะคะใครที่ทำบุญอะไรไว้ท่านรู้เห็นเป็นใจแล้วจะบอกเลยว่าการเดินทางของคุณมาถึงแล้วคุณมีเกณฑ์จะได้เดินทางไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่ใดที่หนึ่งในโลกนี้แน่นอนนะคะไม่ว่าจะเป็นในประเทศต่างประเทศคุณได้ไปแน่นอนนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณอยู่มีเกณฑ์การเดินทางนะคะไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวหรือการทำงานหรือไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะนะคะเนี่ยยิ่งใครทำธุรกิจออนไลน์ตอนนี้มีบอกเลยว่าจะปัง ใครที่ร่วมบุญมานะมีขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านเลยค่ะบุญที่เราสร้างมานะนะคะมันจะส่งผลแน่นอนไม่ต้องห่วงให้มาเท่าไหร่ไม่ต้องไปถึงไปดูยอดนะคะทำบุญขึ้นอยู่กับบุญกุศลที่เราทำณตอนนั้นใจเรานะคะปิติเท่าไหร่แค่นั้นเองนะคะห้าบาทสิบบาทก็ได้เนาะแล้วเนี่ยบอกเลยว่าเนี่ยคือ ขนลุกมากเพราะอะไรรู้ไหม มี่กำลังจะเดินทางนะคะไปที่สปป.ลาวนะคะใครที่เห็นคลิปนี้ร่วมบุญได้เนาะนะคะวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนะคะมี่จะเดินทางไปที่ วันที่ยี่สิบสองเนี่ยนะคะถือโอกาสบอกบุญเลยแล้วกันเนาะนะคะวันที่ยี่สิบสองเนี่ยมี่จะไปใส่บาตรนะคะที่ อุดรธานีนะคะหลวงปู่จันเรียนนะคะซึ่งถ้าหลายๆคนก็จะรู้จักเนาะว่าท่านคือพระอริยสงฆ์นะคะก็มีมีความตั้งใจที่จะไปนะคะไปไปใส่บาตรตอนเช้าประมาณตีห้าตีห้าหกโมงนี่แหละค่ะนะคะออกจากสมุทรปราการคืนวันที่ยี่สิบเอ็ดก็จะไปถึงน่าจะตีสี่ตีห้าของวันที่ยี่สิบสองก็เห็นเขาบอกว่าใส่บาตรท่านวันตีห้าถ้าใครอยากร่วมบุญนะคะบอกเลยว่าเป็นพระอริยสงฆ์ที่ควรจะไปกราบไหว้ในชาตินี้ถ้าใครยังมีชีวิตอยู่ไปนะคะบอกเลยว่าไปนะใครจะร่วมบุญห้าบาทสิบบาทก็ได้นะมีจะซื้อของไปทำสังฆทานด้วยแล้วก็หุงข้าวนะคะใส่บาตรท่านเนาะแล้วก็ เช้าสายๆแล้วการออกจากวัด ไม่จำชื่อวัดไม่ได้แต่เป็น ที่ที่อุดรธานีนะคะอ่าแล้วก็ไปที่คำชะโนดนะคะมีจะไปขอพรองค์ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมานะคะในวันที่ยี่สิบสองถ้าใครอยากร่วมบุญขอพรเปิดโชคเปิดลาภนะคะแล้วก็วันที่ยี่สิบสี่มีจะเดินทางไปที่อ่าสปป.ลาวนะคะไป วัดศรีโคตบองนะคะพระธาตุศรีโคตบองเนาะแล้วก็จะเดินทางไปที่พระธาตุ พนมนะคะวันที่ยี่สิบสี่นะมีจะไปที่สปป.ลาวแล้วกลับมาที่พระธาตุพนมและขออ่าขอพรไหว้ปู่ศรีสัตตนคราชคือวันเดียวสามที่นะคะเขาบอกเลยว่าถ้าไปสามที่ในวันเดียวจะปังมากๆถ้าใครอยากร่วมบุญอยากขอพรอยากเปิดดวงได้เลยนะคะแล้วก็ วันที่ยี่สิบห้านะคะไปขอพรนะคะอาศาลหลักเมืองจังหวัดสกลนครแล้วก็ พระธาตุเชิงชุมจังหวัดสกลนครแล้วก็จะมีหลายๆวัดที่อยู่ระแวกแถวนั้นถ้าใครอยากร่วมบุญนะคะถือว่าคลิปนี้เป็นโอกาสบอกบุญเลยแล้วกันเนาะนะคะก็อนุโมทนาสาธุบุญกับทุกท่านนะคะบอกเลยว่าเกณฑ์การเดินทางต่างประเทศขอพรต่างชาว ขอพรนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างประเทศเนี่ยมีกำลังจะเดินทางไปแล้วใครที่มาเห็นคลิปนี้ถือว่ามีบุญร่วมกันใครอยากร่วมบุญนะคะก็ทักมาได้เนาะขออนุโมทนาสาธุบุญกับทุกท่านแล้วใครที่เห็นคลิปนี้ถือว่านี่เป็นดวงของคุณนะคะดวงเปิดแล้วเนาะนะคะไปไหว้พระนะคะอย่าลืมไหว้พระสวดมนต์นะคะนั่งสมาธิทำบุญทำทานสะสมไปทีละนิดนะคะบุญไม่ต้องทำเยอะ ทำบ่อยๆนะคะทำบ่อยๆ ทำทีๆไม่ต้องทำเยอะนะคะแค่นี้เลยนะขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ฟังถึงตอนนี้ถือว่าทุกคนมีบุญร่วมกันนะคะรับคำทำนายได้หรือแชร์ออกไปเป็นธรรมทานได้ค่ะ